รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Biz Variety Smart Wealth ค่ะ มาบริหารจัดการความมั่งคั่งนะคะ กับ THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ ประจำวันพุธเวลาดีๆ แบบนี้บ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย2โมงนะคะ วันนี้เราจะมาบริหารจัดการความมั่งคั่งด้วยวิธีการบริหารเงินส่วนบุคคลนะคะ ซึ่งแขกรับเชิญของเราวันนี้ หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นชื่อคุ้นเสียง ถ้าหากว่าเป็นนักท่องอินเทอร์เน็ต แล้วก็ชอบไปอ่านบทความดีๆนะคะ ดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านต้องเคยอ่านเว็บไซต์หรือว่าแฟนเพจของสินธรนะคะ รวมไปถึง Mr. Messenger ที่มักจะมีการแนะนำด้านการลงทุนส่วนบุคคล หรือแม้แต่มุมมองบทวิเคราะห์ที่เกี่ยวกับตลาดเงินตลาดทุนนะคะ วันนี้นั่งอยู่ในรายการกับเราแล้วนะคะ คุณแบงค์ชยานนท์หรือว่า Mr. Messenger นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณแบงค์ค่ะ
สวัสดีครับผม
หลายคนอาจจะเคยรู้จักคุณแบงค์นะคะในนามของบล็อกเกอร์เกี่ยวกับด้านการลงทุนนะคะ
ครับ
จริงๆแล้วคุณแบงค์เองตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ครับ ปัจจุบันนี้ผมเป็นหัวหน้าที่ปรึกษาทางด้านการลงทุนนะครับให้กับฝ่ายธนบดีหรือกรุงศรี
ค่ะ
Exclusive ของธนาคารกรุงศรีครับผม
ค่ะ หน้าที่ทำอะไรบ้างคะ
หน้าที่ทำอะไรบ้างก็ ถ้าลูกค้ามีเงินเข้ามาจัดสรรพอร์ตการลงทุนเนื่องจากว่าในช่วงบางช่วงอย่างช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบเทรนด์แนวโน้มดอกเบี้ยอาจจะค่อนข้างต่ำนิดนึง
ค่ะ โอ้โห ฝากไปก็ไม่ได้อะไรอย่างนั้นนะคะ
ใช่ใครที่อยากได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นใครที่อยากได้แบบเอ๊ะจะเอาเงินไปลงทุนอะไรดีก็จะมีผมเป็นที่ปรึกษาด้านการลงทุนให้ครับผม
ค่ะ ค่ะก็คืออาชีพนี้เป็นที่ปรึกษาด้านการลงทุนเลย
ใช่ครับ
นะคะ แล้วนอกเหนือจากนี้ก็เอาเวลาว่างไปทำเกี่ยวกับบทความบทวิเคราะห์ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับก็พอจริงๆงานของผมมันต้องค้นคว้าอย่างอื่นเพิ่มเติม
ค่ะ
อย่างมันใช้เวลาในเวลางานก็คือเราก็คุยกับลูกค้าแต่จริงๆแล้วก็ต้องมีการอัปเดตตลาดต้องมีการศึกษาข้อมูลปกติผมก็จะใช้เวลานอกเวลา
ค่ะ ค่ะ
ทำงานด้วยครับผม
ค่ะ ก็เลยมีบทความดีๆมาฝากคุณผู้ชมที่ท่องโลกอินเทอร์เน็ตอยู่เสมอๆเลยตอนนี้มีบทความผ่านทางช่องทางไหนบ้างคะ
ใช่ ครับผม ครับผม ตอนนี้มีที่แฟนเพจของ Facebook นะครับชื่อสินธรคาเฟ่นะครับหรือตัวย่อก็คือถ้าเห็นก็คือสินธร
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็มีผมจะมีบล็อกส่วนตัวคือ iammrmessenger.com
อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีโพสต์ลงในกระทู้พันทิป
ค่ะ
ตัวในเว็บสินไอในห้องสินธรอยู่บ่อยๆก็เดือนละประมาณครั้งสองครั้งครับผม
ค่ะ แล้วก็มี Twitter ด้วย
ใช่มี Twitter ก็ Mr. Messenger ไม่มีจุดตรงกลาง
ค่ะแล้วก็พอครบ1ปีก็จะมารวบรวมบทความ
ครับผม ใช่ครับทำเป็น
นะคะมาเป็น
investment yearbook ว่าที่ผ่านมาในรอบ1ปีที่ผ่านมาผมก็จะรวมกระทู้ที่แบบคนเข้าไปคลิกเยอะหรือเข้าไปกดไลค์เยอะๆก็เอามารวมเป็น
ค่ะ ค่ะ
e-book ให้ดู
ค่ะซึ่ง
ครับผม
ในบทความต่างๆก็จะมีคำแนะนำเกี่ยวกับการลงทุนด้วยนะคะเป็นสิ่งที่นำไปประยุกต์ใช้ได้นะคะทีนี้เรามาคุยกันเรื่องของการบริหารเงินกันบ้าง
ครับผม ครับ
เมื่อสักครู่คุณแบงค์บอกนะคะว่าแหมตอนนี้ฝากเงินเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะได้ดอกเบี้ยน้อยเหลือเกินดีไม่ดีไม่ชนะเงินเฟ้อซะด้วยนะคะซึ่งเป็นโจทย์สำคัญเลยสำหรับอาชีพของคุณแบงค์ถ้าหากว่าอยากให้คุณแบงค์แนะนำ
ใช่ครับ
นักลงทุนที่ชมรายการของเราอยู่ตอนนี้บริหารจัดการเงินโดยที่เอาชนะเงินเฟ้อได้แล้วก็มีผลตอบแทนจะต้องมีการจัดสรร portfolio ยังไงบ้างคะ
จริงๆมันมีผมเชื่อว่า วิธีของแต่ละคนมันต่างกันไป
ค่ะ
คือมันมีทั้งวิธีแบบว่าลองด้วยตัวเองกับวิธีคือแบบเอาว่าตำราเขาว่ายังไง
อืม
เอาว่าตำราเขาว่ายังไงก่อนอันนี้ผมได้พูดถึงแง่ตำ
ค่ะ
ราเนี่ยเขาแบ่ง portfolio หรือว่าไอตัวจัดสรรเงินการลงทุน
ค่ะ
ผ่านผลิตภัณฑ์ทางการเงินหรือ financial product เนี่ยครับ
ค่ะ
เขาก็จะแบ่งเป็นเสี่ยงต่ำไปจนถึงเสี่ยงสูง คราวนี้เสี่ยงต่ำไปจนถึงเสี่ยงสูงก็วิธีก็คือ mix กันระหว่างสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนต่ำแต่เสี่ยงต่ำ
ค่ะ
กับสินทรัพย์ที่มีโอกาสให้ผลตอบแทนสูงแต่ก็เสี่ยงสูงเช่นกัน
ค่ะ
ซึ่งในที่นี้เนี่ยมันมีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายนะครับก็ตั้งแต่เสี่ยงต่ำเลยก็คือตั้งแต่เงินฝากไม่เอาเงินฝากแล้วก็เถิบขึ้นมาก็จะเป็นพวกตราสารเงิน
ค่ะ
เป็นตราสารหนี้กระเถิบขึ้นมาจากตราสารหนี้ก็จะเป็นหุ้น ขึ้นไปเสี่ยงกว่าหุ้นก็อาจจะเป็นพวก derivative หรือไปลงทุนในต่างประเทศอันนี้มันอยู่ที่การ
ค่ะ อืม
mix กันว่าจะผสมกันยังไง
ค่ะ
ผมก็ใช้วิธีคือตามกฎเลย20 80 50 50แล้วก็80 20 80 20ก็คือ80อยู่ใน
ยังไงนะคะ
ผลิตภัณฑ์ที่เสี่ยงต่ำ
เสี่ยงต่ำ 80%
อย่างเช่นตราสารเงิน
ตราสารหนี้ต่างๆ
หรือตราสารหนี้อีก 20% ก็จะไปอยู่ในตราสารที่เสี่ยงสูง
ค่ะ แล้วผลตอบแทน
ผลตอบแทนคาดหวังจากตัวเนี้ย
ค่ะ
ตัวส่วนใหญ่พวกผลิตภัณฑ์พวกอย่างตราสารหนี้หรือพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยผลตอบแทนเฉลี่ยย้อนหลัง10ปีที่ผ่านมามันจะอยู่ประมาณ3ไม่เกิน 4%
ไม่เกิน 4% แต่ก็ถือว่าได้มากกว่าเงินฝาก
ครับผม ก็ได้มากกว่าเงินฝากครับผมส่วนหุ้นเนี่ยอย่างสมมุติว่าใครไม่ออกไปลงทุนข้างนอกอยู่ในหุ้นไทยผลตอบแทนเฉลี่ย10 ปีที่ผ่านมาก็อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
10% บวกเงินปันผลนี่ประมาณ 3-4% ก็ total net แล้วก็อยู่ประมาณ
ค่ะ
12 13 14% อยู่ในกรอบประมาณนี้
ค่ะ พอมาถัวเฉลี่ยกันแล้ว
พอมาถัวเฉลี่ยแล้วผลตอบแทนของไอ้ตัวพอร์ตแบบเสี่ยงต่ำเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 5-6% ครับผม
ค่ะ ค่ะ สูตรแรกนี่ใครน่าจะเหมาะสมในการใช้สูตรนี้บ้างคะ
เหมาะกับใครผมคิดว่าถ้าดูเป็นช่วงอายุ
ค่ะ
ถ้าดูเป็นช่วงอายุก็จะเหมาะกับคนที่ใกล้เกษียณละ
ค่ะ
เงินเสี่ยงมากไม่ได้
conservative หน่อย
conservative หน่อยหรืออีกวิธีหรือมองอีกมุมนึงก็ได้มองสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าตลาดทุนมันมีความผันผวนหรือมีความเสี่ยงขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจจะเริ่มจากพอร์ตเล็กๆพอร์ตแบบเสี่ยงต่ำๆแบบนี้ก่อนก็ได้เหมือนกัน
ค่ะอันนี้เป็นสูตรแรก
ครับผม
นะคะเมื่อสักครู่บอกว่ามีหลายสูตรเลย
ใช่มีสูตร 50 50
50-50เป็นยังไงคะเหมาะกับคนกลุ่มไหนวัยไหนคะ
สูต ร 50 50 นี่ผม ผมเห็นพอร์ตลูกค้าเท่าที่เราดูนะครับที่อยู่ในกรุงศรีด้วยแล้วก็เท่าที่มีแนะนำหรือว่ามีคนมาขอคำแนะนำเนี่ยผมจะแนะนำสูตรนี้ค่อนข้างเยอะเพราะสูตรนี้เนี่ยพอ
ค่ะ ค่ะ
50-50 มันกลางๆแล้ว
ค่ะ
กลางๆแล้วคือมีเสี่ยงสูงก็คือมีหุ้นอยู่เนี่ยประมาณ 50% หรือ
ค่ะ
คำว่าเสี่ยงสูงเนี่ยผมรวมทองเข้าไปด้วย ทองก็จะอยู่ในสินทรัพย์ประเภทเสี่ยงสูงเหมือนกัน
อืม ก็คือทั้งหุ้นทั้งทองผสมกันก็ได้
สมมุติว่ามีหุ้นอยู่
ค่ะ
40% ทองอีก 10% ที่เหลืออีก
ค่ะ
50% อยู่ในตราสารหนี้กับตราสารเงินพอร์ตนี้ก็จะถัวเฉลี่ยแล้วผลตอบแทนจะอยู่ที่ประมาณ
อืม
7-8%
ก็จะสูงกว่าสูตรแรก
ครับผมสูตรนี้ที่ผมบอกว่าจะแนะนำสูตรนี้ค่อนข้างบ่อยเพราะว่า มันจะรู้ตัวเร็วและไม่เจ็บตัวเยอะสมมุติว่ามีนักลงทุนมีหรือว่ามีลูกค้าบอกว่าเฮ้ยจะจัดสรรพอร์ตสักประมาณ5ล้านตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ2ล้าน5เสี่ยงสูงอีก2ล้าน5เสี่ยงต่ำพอจัดไปสักเดือน2เดือนจะรู้แล้วว่าไอ้ตัวหุ้นที่ผลตอบแทนมันเหวี่ยงนะครับเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงตลาดหุ้นอย่างที่เรารู้จักกัน
ค่ะ ค่ะ
มันจะทำให้เห็นว่าเฮ้ยผลตอบแทนของพอร์ตมันจะสามารถติดลบได้ในระยะสั้น
อืม
งั้นคนที่รับความเสี่ยงไม่ได้จะรู้ตัว เร็ว
ก็อาจจะไม่ชอบแบบนี้
ก็ ไม่ชอบแบบนี้มันก็สามารถปรับลดพอร์ตของตัวสัดส่วนหุ้นเนี่ยลงไปเหลือสัก
ค่ะ ค่ะ
60เป็น40 60หรือจะเป็น70 30ก็แล้วแต่
ค่ะ
ในขณะที่สมมุติว่าคนที่รับความเสี่ยงได้มากขึ้นนะครับคนที่รับความเสี่ยงได้สูงขึ้นก็จะแบบเฮ้ยรู้สึกว่าผลตอบแทนมันช้าจังเลยพอร์ตมันเหวี่ยงน้อยไป
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถเพิ่มได้ทันที
อืม
ครับผม
เหมาะกับคนกลุ่มไหนคะ
ตรงนี้เหมาะกับวัยทำงาน แล้วก็คนที่มองเป้าหมายการลงทุนในระยะค่อนข้างกลางไม่ยาวมาก
ค่ะ
ประมาณสัก3ปี5ปีขึ้นไป
ค่ะ3ปี5ปีขึ้นไปอันนี้เป็นสูตรที่2เมื่อสักครู่มีสูตรที่3 ด้วย
ครับผม ครับผม สูตรที่ 3 สูตรที่3 นี่ก็คือ80 20ก็คือตราสารหนี้
สูตรสุดท้ายใช่ไหมคะ 80 20
ให้ 20%แล้ว
ค่ะจะกลับกันกับสูตรแรกหรือเปล่าคะ
จะกลับกันก็สัดส่วนสับกันก็คืออีก
ค่ะ
80% ก็คือไปลงทุนในหุ้นหนักๆเลย
80% ลงทุนในตราสารทุนอีก 20% เงินทุนในลงทุนในตราสารหนี้หรือว่าตราสารเงินนะคะเพราะฉะนั้นความเสี่ยงจะสูงสุดแล้วผลตอบแทนเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับใช่ครับ ความเสี่ยงสูงสุด ผลตอบแทนสามารถคิดได้ถึง 10% ขึ้นไป
10% ขึ้นไป
10% ขึ้นไปถ้าทำตามกฎ 72 ก็คือเอาไอ้ผลตอบแทนเนี่ยมาหารด้วยตัว 72เนี่ยก็แสดงว่าภายใน7ปีเงินจะทบต้นได้
ค่ะ ค่ะ อื
สมมติว่าลงทุน 1ล้านภายใน7ปีได้ขึ้นเป็น2ล้านถ้าได้
ม
10% ขึ้นไปดังนั้นพอร์ตเนี้ยเหมาะกับนักลงทุนที่วางแผนการลงทุนในระยะค่อนข้างยาวมาก
ค่ะ ค่ะ
5-10 ปีขึ้นไปหรือวางแผนเพื่อการเกษียณ
ค่ะ
หรือว่าเป็นวัยรุ่นเพิ่งเริ่มต้นออมเงินแล้วก็มีเวลาเจ็บมีเวลาลงทุนได้เยอะครับ
แต่ว่าในสูตรสุดท้ายนี่ความเสี่ยงสูงนะคะ
ความเสี่ยงสูงความเสี่ยงสูง
ถ้าเจอหุ้นขาลงทำยังไงอะคะ
<laughs> ต้องทนคือ พอพอร์ตการลงทุนเราสูงแบบเสี่ยงสูงเนี่ยแสดงว่าเราต้องมองการลงทุนในระยะค่อนข้างยาว
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่มองยาวก็ต้องมีกลยุทธ์ในการปรับพอร์ตในระยะสั้นที่ค่อนข้างแน่ใจได้ว่าเราจะรอดพ้นจากตลาดอย่างเช่นกลยุทธ์ในการ cut loss ในขณะที่ตลาดไม่เป็นใจแต่ส่วนใหญ่ถ้านักลงทุนมีพอร์ตการลงทุนระยะยาวอย่างเงี้ยคือมีเงินก็เอามาเติมมีเงินก็เอามาเติมยังไงหุ้นเนี่ยเป็นผลตอบแทนที่มันเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดในบรรดาสินทรัพย์ทุกประเภทอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แล้วสูตรแต่ละสูตรนี้คุณผู้ชมทางบ้านสามารถนำไปประยุกต์ใช้เองได้ไหมคะ
ประยุกต์ใช้ได้ครับ
ค่ะ
ต จริงๆมันอย่างที่ผมบอกว่ามันมีวิธีการปรับแต่แต่ละคนมันจะปรับไม่เหมาะหรือว่าไม่เหมาะเนี่ยไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ที่บอกเป็นโมเดลไปเนี่ยก็เป็นโมเดลคร่าวๆแต่วิธีจริงๆแล้วเอาว่าโมเดลไหนมันเหมาะสมกับเราผมคิดว่าโมเดลที่กำลังกินอิ่มนอนหลับสบาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าเดิม
ไม่เครียด
ไม่เครียดเกินไป
ไม่ใช่ว่าแหมสะดุ้งตื่นมาตอนกลางคืนโหยตอนนี้จะเป็นยังไงหุ้นมันกำลังจะลงหรือทองมันจะขึ้นจะยังไง
ไอ้อย่างเงี้ยไม่มีความสุขอย่าทำ
อย่างนี้ไม่เอานะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องหาสูตรที่เหมาะสมกับตัวเอง
ครับผม
แล้วก็มาดูผลตอบแทนอีกทีว่าแหมผลตอบแทนนี้อยู่ในระดับที่เรารับได้ไหม
ใช่
ถ้าหากว่ารับได้ก็โอเค
ครับผม
ถ้าหากว่ารับไม่ได้ก็ค่อยๆขยับสูตรเข้าไป
อืมครับ
นะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยทำไมเราจะต้องมีการบริหารจัดการกระจายการลงทุนแบบนี้คะคุณแบงค์คะ
การกระจายการลงทุนและการบริหารเงินเป็น portfolio เนี่ยแสดงว่าเรากำลังวางแผนการเงินในระยะยาวแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คำว่ายาวของผมคือ5ปีหรือ10ปีขึ้นไป การออมภาคบังคับของรัฐบาลในปัจจุบันเนี้ยอย่างพวกออมเพื่อการเกษียณ
ค่ะ
ผ่านประกันสังคมเอ่ยผ่าน Provident Fund ผ่านกบขอย่างราชการเอ่ย
ค่ะ
ไม่เพียงพอต่อโจทย์กับการใช้ชีวิตหลังเกษียณของเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องวางแผนณตอนนี้
ค่ะ
อย่างสมมติผมตอนนี้สมมุติว่าผมเงินเดือนวันนี้ 50,000 บาท
ค่ะ
ใช้จ่ายอยู่วันนี้ 25,000 หลังจากเกษียณไปแล้วผมจะไม่มีรายได้แล้วนะ
ค่ะ อืม
แต่ทุกคนอยากจะคงมาตรฐานการใช้ชีวิตของตัวเองเหมือนเดิมแสดงว่ารายจ่ายผมจะไม่ลดลง
ค่ะ อืม
จะเอาเงินจากไหนล่ะถ้าเราไม่กันเงินออมไว้ในวันนี้คือตั้งเป้าให้ยาว
ค่ะ
วางแผนการลงทุนให้ไกลแล้วมองพอร์ตในระยะยาวให้สัดส่วนที่เหมาะสมผมคิดว่าเนี่ยคือเป้าหมายการเงินที่เป็นเป้าหมายที่สำคัญที่สุดในการลงทุน
ค่ะ แล้วจริงๆแล้วการกระจายพอร์ตการลงทุนให้มีความหลากหลายเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีจริงไหมคะ หรือว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นการกระจายความเสี่ยงให้มากขึ้นด้วยซ้ำ
มันมีบทวิเคราะห์อยู่2นัยยะนะครับ
ค่ะ
นัยยะแรกก็คือเป็นนัยยะข้อมูลทางสถิติ อย่างถ้าเรากางผลตอบแทนของตลาดหุ้น ในช่วงแบบ5ปีถึง10ปีที่ผ่านมาครับจะเห็นว่าอย่างหุ้นไทยช่วงนี้ในช่วง5ปีถึง10ปี5ปีที่ผ่านมาเป็นช่วงที่ผลตอบแทนดีเมื่อเทียบกับที่อื่นในโลกแต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไป
ค่ะ ค่ะ อืม
ดังนั้นการกระจายลงทุนออกไปต่างประเทศเนี่ยมันเป็นทั้งโอกาสและวิกฤตคือ
ค่ะ
ในช่วงที่ตลาดไทยดีหรือว่าเศรษฐกิจไทยมันโอเคมันก็ไม่จำเป็นต้องออกไปข้างนอก
ค่ะ
แต่เราไม่รู้หรอกว่าปีไหนหุ้นไทยมันจะดีไม่ดีเพราะฉะนั้นในแง่ของการกระจายความเสี่ยงเนี่ยมันถูกทดสอบมาแล้วว่าในช่วง10ปีที่ผ่านมามันไม่ใช่ว่าหุ้นไทยเป็นพระเอกอยู่เจ้าเดียว
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็เป็นจีนเดี๋ยวมันก็เป็นอินเดียเดี๋ยวมันก็เป็นยุโรปเดี๋ยวมันก็เป็นอเมริกาสลับกันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการกระจาย
อืม ค่ะ
ในมุมมองของการเป็น global asset allocation มันตอบโจทย์ในแง่ที่ว่าเราไม่ต้องมา timing ไม่ต้องเอาชีวิตตัวเองไปพึ่งกับหุ้นไทยอย่างเดียว
ค่ะ อืม
นัยยะเนี้ยสำคัญ
ค่ะ
อีกนัยยะหนึ่งคือข้อมูลทางสถิติคือกระจายความเสี่ยงในแง่กระจายไปสินทรัพย์แต่ละประเภท
ค่ะ
หุ้นกับตราสารหนี้เนี่ยในระยะยาวมันให้ผลตอบแทนคือมันเคลื่อนไหว ทิศทางไม่ค่อยสอดคล้องไม่ใช่ตรงกันข้ามนะครับไม่ค่อยสอดคล้องกันนั้นในช่วงที่ตลาดหุ้นลง
ค่ะ
สมมติว่าเป็นช่วงที่เราฉุกเฉินต้องใช้เงินต้องถอนเงินออกมาจริงๆ
ค่ะ
ตัวพอร์ตของการลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยมันจะช่วยพยุงไว้
อืม
เพราะพอร์ตของนักลงทุนรายใหญ่ๆ จริงๆอย่าง
ค่ะ
Hedge Fund Genesis เอง Templeton เอง
อืม
Aberdeen เองที่พอร์ตใหญ่มากๆในตลาดโลกเนี่ยเขาก็สวิชกันระหว่าง2 asset class เนี่ยครับ
ค่ะ
ระหว่างหุ้นกับตราสารหนี้
อ๋อ
นั้นในช่วงที่หุ้นเขาลงเขาก็ไปซื้อตราสารหนี้ตราสารหนี้ก็ขึ้น
ค่ะ
พยุงให้พอร์ตเขาไม่ติดลบมากเกินไป
ค่ะนี่ก็เป็นสูตรนะคะในการที่เราจะเลือกลงทุนได้นะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพักโฆษณากันก่อนสักครู่นะคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูกันนะคะว่าสูตรที่ว่านี้จะมาประยุกต์ใช้กับตัวเองยังไงและเราจะมีการบริหารจัดการความเสี่ยงยังไงช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ
ครับ